กับวัดพระธรรมกายลูกศิษย์ลูกหาวัดนี่แหละ ขึ้นมาในระดับหนึ่ง ว่าแบบแล้ว อะไรอะทำไมตอนนี้กำลังมีการ อยากจะหาขุนพลทำหน้าที่เผยแผ่ออนไลน์เนี่ยก็คือมาทำหน้าที่เอาความดีความจริงอะไรกระจายไปในทาง โซเชียลอะไรแบบนี้ก็มีคนถามว่า แล้วต้องการให้คนที่สมัครเข้ามาแล้วมีมีคนสมัครเยอะนะขอโมทนาด้วยและเชื่อว่าที่นั่งฟังก็ก็มีอยู่ที่นั่งฟังหลวงพี่อยู่ตอนนี้ และจะให้เขาทำอะไร สอบถามมาแบบนี้ ก็หลวงพี่ก็ตอบไปว่าก็ใช้ชีวิตไป <laughs> อยากทำอะไรก็ก็ทำไปขอเพียงเดียวว่าทำแล้ว ชีวิตเรามีสุข แล้วก็ ถ้าเป็นไปได้ก็คือ สามารถที่จะทำให้คนที่เขารู้จักเราเนี่ย สมมุติว่าเผยแผ่ออนไลน์นะโพสต์ไปในออนไลน์เนี่ยได้ประโยชน์จากสิ่งที่เราเอาโพสต์ไป อะไรก็ตามแต่ แล้วถามว่าเรื่องอะไรที่มันจะเป็นประโยชน์ ก็ทุกเรื่องอะนะเป็นประโยชน์หมดแหละชีวิตของคนแต่ละคนเนี่ยมันมีความแตกต่างแล้วก็หลวงพี่ชอบไปนั่งอ่าน วันนี้ไปช้อปปิ้งอะไรเงี้ยซื้อเสื้อหมดไปแล้วแสนสองอะไรเงี้ยอันนี้เรื่องจริงนะ ซื้อเสื้อหมดไปแล้วแสนสองก็อืมมีบุญเนาะที่ที่ได้แบบนั้นแล้วก็ดูดูการใช้ชีวิตเขา ซื้อเสื้อแสนสอง ทำบุญสิบล้านเงี้ยนะดังนั้นสบายอันนี้ก็เล่าให้ฟังว่ามีแบบนี้อยู่ลูกศิษย์ลูกหาวัดพระธรรมกายคือให้คุณใช้ชีวิต ใช้ชีวิตไป ในแบบที่คุณใช้แล้วรู้สึกว่ามีความสุขกับการใช้ชีวิตของคุณแบบนี้ แล้วก็ไม่รู้สึกว่าถ้าเกิดคนอื่นเขามาดูเขามาเห็น เราไม่ได้คนแปลกไม่ใช่คนแปลกเป็นคนปกติคนหนึ่งซึ่งตั้งใจทำมาหากินแล้วก็ใช้ชีวิตได้อย่างดี รวมถึงนั่งสมาธิสวดมนต์เป็นประจำด้วยถ้าโพสต์ไปได้ก็จะเป็น พระคุณอย่างมากนะไม่ได้บังคับอะไรแต่ว่า โพสต์ไป แล้วก็มีการสอนทำวิดีโอเอ้ยแล้วเดี๋ยวก็จะมีสอนเรื่องนู้นเรื่องนั้นเรื่องนี้ขึ้นมา เพื่อที่จะให้เรารู้ว่า ในการที่ เราโพสต์ไปในใน ออนไลน์เนี่ย เราต้องคิดก่อนที่จะโพสต์เพราะว่า เรื่องที่มันสะท้อนกลับมาเนี่ยถ้าเป็นออนไลน์นะ คือมันเป็นสะท้อนตัวที่เราโพสต์ไปเหมือนกัน เลยตั้งใจจะมาพูดเรื่องนี้วันนี้ว่ากระจกสะท้อนตัวเองเนี่ยบางทีถ้าเกิดตัวเราเองไม่เห็น บางครั้งไม่เห็นเนี่ยนะก็ต้องพูดกันตรงๆถ้าไม่ใช่คนที่ ฝึกฝนอบรมตนเองตามแนวทางของพระพุทธศาสนาแบบเอาชีวิตเป็นเดิมพันเนี่ยเมื่อกี้ฟังพระอาจารย์พระครูวิบูลย์นิติธรรมท่านพูดถึงหลวงปู่ ว่า วันที่ยี่สิบเอ็ดวันอังคารที่ยี่สิบเอ็ดที่จะถึงเนี่ย หลวงปู่เองเนี่ยวันนั้นนะนะสิบห้าค่ำเดือนสิบย้อนกลับไปเมื่อร้อยสี่ปีก่อน ท่านพิจารณาตัวเองก่อน แล้วก็ บอกว่า ถ้า ไม่ได้ถึงธรรมวันนี้ ยอมตาย บางคนฟังแค่นี้ฟังที่พระอาจารย์พูดเมื่อกี้อาจจะมองว่าเออ เอ๊ะอย่างนี้หลวงปู่ท่าน คิดผิดหรือเปล่าหรืออะไรทำไมทำอะไรแบบนี้ ก็ต้องบอกว่าก่อนเพลวันนั้นนะเมื่อร้อยสี่ปีก่อนก่อนเพลวันนั้น หลวงปู่ท่านเองเนี่ย ได้ เจอสภาวะธรรมในระดับหนึ่ง เหมือนเลยกับสิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านได้ เจอ แล้วขอบอกก่อนนะว่าหลวงปู่เนี่ย พระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนีเนี่ย ท่านรู้เรื่อง พระไตรปิฎกนี่ดีมากนะเรียกว่าเชี่ยวภาษาบาลีก็เก่งมาก ท่านอ่านมาแบบที่นี่แหละถ้าใครๆอ่านมาเจอเคยเล่าให้พวกเราฟังไปแล้วว่าวันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านจะตรัสรู้เนี่ยที่โคนโพ ท่านนึกย้อนกลับไปตอนที่ท่าน เป็นเด็กอยู่ นั่งอยู่ใต้ต้นหว้าสบายแล้วเกิดสภาวะธรรมขึ้นหลวงปู่ก็เป็นแบบนั้นแหละ พอเจอแบบนั้นเสร็จเลยประเมินได้ว่าอ๋อนี่แหละ เส้นทางตรงนี้แหละ ที่จะเข้าไปถึงธรรมภายในและท่านก็ ว่ากันเลยตั้งสัจจะแล้วก็นั่งอยู่ไปตรงนั้น จนเข้าไปถึงเส้นทางแห่งธรรมได้เนี่ยนะไม่ใช่อยู่ดีๆก็ทำเลย การประเมินตัวเองเป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับมนุษย์ทุกๆคน ถ้าเราไม่ประเมินตัวเองเราจะกะอะไรผิดพลาดหมดเลย แต่ถ้าเราประเมินตัวเองออก รู้ว่าเราทำได้อาจจะเกินขีดความสามารถเราไปสักนิดนึงแต่คิดว่ามันได้ ถ้าพิจารณาเป็นประจำเนี่ย แล้วยิ่งนะแล้วยิ่งถ้าได้นั่งสมาธิเจริญภาวนาเป็นประจำอยู่ เราเองจะ ต้องบอกว่าจะเห็นชัดมากกว่าคนอื่นเลย แล้วก็สามารถจะเดินก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคงแล้วก็ปลอดภัย ส่วน คนอื่น คำวิจารณ์ หรือแม้แต่เหตุการณ์ต่างๆที่ขึ้นมาแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องที่เราไม่ค่อยชอบใจนักยกตัวอย่างอย่างเช่นว่า วัดพระธรรมกายเงี้ยมีคนมา มาด่าแล้วกันขอใช้คำนี้ตรงๆมาด่าในในโซเชียล ก็ต้องมามองว่า เออเราเรามีปัญหาตรงไหน พระครูสมุสฤษดิ์วงศ์วุฒิวังโส หลวงพี่นิดเนี่ยนะท่านเป็นผอ.สำนักสื่อสารองค์กร ก็ฟังจากที่ หลวงพ่อธรรมชโยท่านได้สอนมาก็บอกว่าถ้าเกิดว่าเขายังไม่เข้าใจเราเนี่ย ก็แสดงว่าเรายังแบบ สื่อสารให้เขาได้ไม่เข้าใจไม่ได้ หรือว่าทำดียังไม่พอก็ต้องทำดีให้มากขึ้น ดังนั้นฝากพวกเราไว้แล้วกันนะมีคนไม่เข้าใจในแนวทางหรือสิ่งที่เราทำอยู่ คือไม่ว่าอย่างไรก็ตามแต่ เราเองมี มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมดมันไม่ใช่ว่าจะเป็นเรื่องของผู้อื่นอย่างเดียวมันจะต้องมีสิ่งที่เราทำด้วยเลยเกิดสิ่งต่างๆเหล่านั้น ผู้อื่น การวิจารณ์หรือคำแนะนำ เป็นตัวหนึ่งซึ่งสะท้อนตัวเรากลับมาได้เช่นเดียวกันหลวงพี่เองก็ฟังนะว่าแบบ เออการพูดการจาอะไรของรายการเนี่ยก็มีมีวิจารณ์กลับมาอยู่ก็ขอบคุณที่ช่วยบอกอะไรเงี้ย บางคนก็บอกอยากจะให้พูดสบายๆบางคนก็บอกอยากจะให้พูดมันๆหน่อยบางคนก็อยากให้พูดตลกหน่อยคือ <laughs> มันหลายอย่างนะที่ที่มันเป็นความเห็นอันนี้ก็ก็รับฟังทุกๆคนเรื่องไหน ทำได้หลวงพี่ปรับ แล้วก็จะได้แบบพัฒนาตัวเองขึ้นไปก็ขอบคุณทุกๆความเห็นที่ที่บอกมานะแล้วก็ทุกๆคำชมด้วยซึ่งก็ปลื้มนะฟัง มีคนเขียนชมมาแบบเออตามเลยดูรายการหลวงพี่ทุกวันเลยเงี้ยก่อนนอนก็ขอบคุณเนาะขอบคุณทุกๆคนที่ที่นั่งฟังอยู่ คืออยากจะเป็น พวกเราที่มันมีคอมเมนต์ส่งมาเนี่ยก็เป็นเงาสะท้อน ให้หลวงพี่ได้ทราบอย่างหนึ่งว่าเออวันนี้พูดเร็วไปเนาะ วันนี้อะไรต่างๆหรือบางคนวิจารณ์ว่าโอ้โหวันนี้เสียงแข็งไปนิดนึงนะอะไรเงี้ยเราย้อนนึกกลับไปเออจริงเนาะเรา อารมณ์วันนั้นเป็นยังไงก็ไปพิจารณา ดังนั้นฝากพวกเราไว้แล้วกันว่า กระจกสะท้อนตัวตนของเราเนี่ยอย่างแรก ถ้าเราทำได้ ดูตัวเราเองก่อน ว่าเราเป็นคนแบบไหนทำความเข้าใจก่อนและเดี๋ยวเราจะจะเห็นช่องทางที่ ที่พอเหมาะพอสมกับกับตัวเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องทางโลกหรือเรื่องทางธรรม แล้วถ้ามีเสียงวิจารณ์ ไม่ว่าจะเด็ก ไม่ว่าผู้ใหญ่ ขอเน้นนะไม่ว่าจะเด็ก ไม่ว่าผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นลูกหลานที่เขาวิจารณ์แล้วก็พูดมาเนี่ยมันจะต้องมีอะไรสักอย่างที่เราทำไปแล้วเกิดผลสะท้อนกลับเช่นว่าลูกหลานดื้ออย่างเงี้ย การดื้อของลูกหลาน ไม่ฟังในสิ่งที่เราบอก ก็ต้องดูว่าเออเราเองไปทำแบบไหนเขาถึงดื้อแล้วก็ไม่ฟัง หลวงพ่อทัตตะท่านบอกว่า เพราะไม่ค่อยได้เหตุผลไม่ค่อยได้ให้เหตุผลกับลูกหลานมาตั้งแต่เด็ก พอถึงเวลาพอโตขึ้นมาเสร็จเวลาเรา อะไรขึ้นมาขัดใจอะไรเงี้ย เด็กก็จะไม่ค่อยฟังเพราะเราไม่ค่อยให้เหตุผลเขาความน่าเชื่อถือของตัวเราไม่มากเท่าไหร่ รวมถึงครูบาอาจารย์ด้วย ก็ไม่ใช่ว่า เป็นอะไรที่จะตำหนิใครนะเพราะว่าเรื่องนี้เป็นทุกคนหลวงพี่ก็เป็นเพราะว่า ไม่ต้อง ไม่ต้องหลวงพี่หรอกอันนี้จะมาพูดสะท้อนภาพอันหนึ่งให้ฟัง ว่า เด็กที่เขาบอกรับฟังหน่อยสิ ทำไมไม่ยอมฟังลูกหลานบอกแบบนี้ แต่ในขณะเดียวกันลูกหลานก็ไม่ฟังที่พ่อแม่บอกเหมือนกันนั่นแหละก็เหมือนกันเท่ากันนั่นแหละเพียงแต่คนเรามักจะไม่ค่อยดูตัวเองเท่าไหร่นัก ดังนั้นถ้าเกิดมันมีอาการอะไรที่เรารู้สึกว่าเราไม่ค่อยแฮปปี้นักกับการที่คนอื่นมาพูดเนี่ยขอบอกไว้ก่อนว่าไม่ไม่ว่าอะไรก็ตามแต่ อย่างไรก็ตามทีมีเราด้วยอยู่ในสมการตรงนั้นคือ เราเองทำให้เกิดสิ่งนั้นขึ้นไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อมอย่างที่หลวงพ่อธรรมชโยท่านบอกไว้นั่นแหละว่า ให้เราเองเนี่ย ต้องดู เราพูดให้เขาไม่เข้าใจ เราทำดียังไม่มากพอหรือเปล่า นั่นคือการพัฒนาตัวเองและก็ปรับตัวเอง นั่นคือแนวคิดของครูบาอาจารย์ที่หลวงพี่ฟังแล้วแล้วก็รู้สึกชอบ วันนี้พอเจอคนที่มาพูดในลักษณะแบบนี้มีคนที่ ไม่ค่อยฟังเหตุผลของผู้อื่นมากนักเนี่ยนะแล้วมองว่าตัวเองนี่คือเบอร์หนึ่งของโลกเลยอันตรายแล้ว อันนี้คืออันตรายเพราะว่าการยึดติดอัตตาเนี่ยนะ ตัวตนของตัวเราเองไม่ได้อัตตาที่แท้จริงภายใน อัตตาคือตัวเรานี่แหละความรู้สึกของเราเป็นใหญ่เนี่ย บางทีมันก็บางครั้งมันก็ดีอะนะ บางครั้งมันก็ดีแต่ถ้าเกิดมากเกินไปมันก็อันตรายเช่นเดียวกันวันนี้เอามาฝากว่าเราเองควรที่จะต้องมา พิจารณาตัวเราให้ตัวเราเองเป็นกระจกสะท้อนตัวเราเองให้ได้ให้ผู้อื่นคำวิจารณ์หรือคำชมอะไรก็ตามแต่เป็นกระจกสะท้อนตัวตนให้เราเห็นเช่นเดียวกันอย่างที่คำชมนะนะชมมาบ่อยๆชอบคือก็ได้รู้ว่าเออเราเองก็ความทุ่มเทที่เราทำรายการมาเนี่ยมันก็มีคนแฮปปี้ตามฟังเราทุกๆวันเลยเนี่ยและหลายคนมาโพสต์มาพิมพ์หรือส่งข้อความมาใน Facebook นะขอบคุณจริงๆที่ที่ตามฟังกันอยู่ทุกๆวันก็เลยทำให้เรามีกำลังใจที่จะไปต่อ แล้วก็ธรรมะที่ไปเห็นเนี่ย ก็ขอบคุณเพราะว่า มันทำให้หลวงพี่ได้ได้เข้าใจ มากขึ้นมากขึ้นนะว่าแบบอ๋อธรรมะข้อนี้บางทีไม่ได้พิจารณาก็ก็ได้พิจารณามากขึ้นเพราะมาทำรายการนี้แหละแล้วก็เห็นโลกเห็นอะไรชัดขึ้นรวมถึง ในแนวทางของ ครูบาอาจารย์นะนะ อันนี้ก็ขอบอกให้พวกเราได้รู้กันแล้วก็เอามาแบ่งปันกันไป ก็ขอยกคำพระพุทธเจ้าแล้วกันพูดถึงเรื่องนี้คล้ายๆกันแบบนี้แหละว่าท่านให้หลักแบบไหน ท่านให้กับเด็กคนหนึ่ง คนนี้ท่านรู้จักเป็นอย่างดีนะพวกเราก็รู้จัก ชื่อ ราหุล รู้จักไหมชื่อนี้คุ้นๆเนาะชื่อราหุลแปลว่าห่วง คนนี้ที่ทำให้พระพุทธเจ้าออกบวช ถือว่าสำคัญมากนะ พระผู้มีพระภาคตรัสถามว่า ราหุล เธอเข้าใจความข้อนั้นว่าอย่างไร ความข้อนั้นก็คือประโยคที่จะต่อมาเนี่ยคือ กระจกมีประโยชน์อย่างไร อันนี้พระพุทธเจ้าถาม พระราหุลนะนะ ราหุลเป็นใครเอ่ย เป็นลูกนะ พระโอรสของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นลูก ถามลูกชายตัวเองนะ กระจกมีประโยชน์ยังไง พระราหุลตอบ มีประโยชน์สำหรับส่องดูพระพุทธเจ้าข้า พอ พอมาบวชเสร็จแล้วปุ๊บ ไม่ได้เรียกท่านพ่ออะไรเงี้ยนะ เสด็จพ่อไม่ พระพุทธเจ้าข้ายกเหนือหัวนี่นี่ให้ดูเป็นสภาวะ ของความมีความเคารพ แล้วก็เข้าใจในสถานะของตน ไม่ ไม่ ไม่มีทิฏฐิไม่มีอะไรเลย แล้วก็ เป็นแบบนี้ พระผู้มีพระภาคตรัสว่าอย่างนั้นเหมือนกันราหุล บุคคลควรพิจารณาให้ดี คือไม่ผิดหรอกที่บอกมีประโยชน์สำหรับส่องดูเนี่ย บุคคลควรพิจารณาให้ดี แล้วจึงทำกรรมทางกาย จะทำอะไรก็แล้วแต่ด้วย ด้วย ด้วยร่างกายของเราเนี่ย พิจารณาให้ดีแล้วจึงทำกรรมทางวาจา จะพูดอะไรเนี่ย ต้องคิดก่อน แล้วพิจารณาคำพูดให้เยอะแล้วก็พูดต่อไป พิจารณาให้ดีแล้วจึงทำกรรมทางใจแม้แต่ ความคิดตรงนี้ ก็ต้องพิจารณาด้วย และท่านก็บอกต่ออีกว่า ทั้งกายกรรม ทั้งวจีกรรม แล้วก็มโนกรรม คือกิจกรรมที่การกระทำทั้งกาย วาจาและใจเนี่ยนะ พระพุทธเจ้าท่านบอกว่า ทั้งหมดที่ทำแล้วแบบนี้ ไม่ต้องนะ พิจารณาว่ายังไงบ้าง ต้องไม่เป็นไปเพื่อเบียดเบียนตนเอง ต้องไม่ทำให้ตัวเองลำบากด้วย หนึ่งก่อนเห็นไหมที่บอกเมื่อกี้ พิจารณาตัวเองก่อน แล้วเป็นไงต่อ สอง ไม่เป็นไปเพื่อเบียดเบียนผู้อื่น ต้องไม่กระทบผู้อื่นด้วย ไม่กระทบตัวเอง ไม่กระทบผู้อื่น ทั้งการกระทำทางกาย ทั้งวาจา และความคิดด้วยนะ พอ พอเข้าใจเนาะ ค่อยๆพูดไปช้าๆแบบนี้จะได้พอเข้าใจ ไม่เบียดเบียนตัวเอง ไม่เบียดเบียนผู้อื่น นี่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านบอกไป แล้วทำไงต่อ ไม่เป็นไปเพื่อเบียดเบียนทั้งสองฝ่าย คือไม่เบียดเบียนทั้งตนเองแล้วก็ผู้อื่น ต้องพิจารณาให้ดี แล้วก็ให้ทำเฉพาะกายกรรม วจีกรรม และมโนกรรมที่เป็นกุศล คือเป็นความดีเท่านั้น มีสุขเป็นกำไร ทำแล้วก็มีความสุข มีสุขเป็นวิบาก ผลที่เกิดขึ้นวิบากไม่ใช่ว่าทุกข์ทนทรมานอะไรเงี้ยนะผลที่เกิดจากการกระทำนั้นๆไม่ว่าจะเป็นกาย วาจาหรือใจวิบากที่เกิดขึ้นเนี่ย ต้องมีสุขเท่านั้นก็แสดงว่าเป็นเรื่องที่ดีๆ แม้แต่การที่เมื่อกี้ชักชวนให้มาทำหน้าที่ กัลยาณมิตรทางออนไลน์โพสต์อะไรก็ได้ ขอให้มีประโยชน์กับคนอื่นพิจารณาแล้วก็โพสต์ไปเงี้ย หลวงพี่ดูเสร็จแล้วอืม ดีดี ชอบอะไรเงี้ยนะที่ว่า โพสต์แต่ละเรื่องเนี่ยพระหลวงพี่ค่อนข้างจะเปิดนิดนึงเห็นคนโพสต์เรื่องอะไรก็ตามแต่เนี่ยอ่านได้หมด แล้วก็รู้สึกได้ความรู้กับทุกๆกิจกรรมบางคนก็ส่องพระเครื่องหรืออะไรก็ตามแต่บางคนกินน้ำมะพร้าวอะไรเงี้ยนะคือมันมีความรู้ให้เราได้เห็น ก็ขอบคุณทุกๆคนที่ที่เอาความรู้มาให้พี่แล้วกันนะและสุดท้ายพระพุทธเจ้าท่านก็บอกต่อว่า ถ้าทำแบบนี้แล้ว กุศลกรรมทั้งหลาย ให้นึกบ่อยๆให้มีปีติและปราโมทย์ต้องเบิกบานและปลื้ม ในสิ่งที่ตัวเองทำ ทั้งกลางวันและกลางคืนให้ตัวเองอยู่ด้วย กายกรรมวจีกรรมและมโนกรรมคือ สิ่งที่เราทำทั้งคิดพูดทำในทางที่ดีเท่านั้น ทั้งกลางวันและกลางคืน นี่คือสิ่งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านบอกไว้แล้วก็สรุปไว้อีกทีหนึ่งว่ากระจกนั้นแลคือธรรม ธรรมะที่อยู่ในตัวเราเนี่ยเห็นแล้วก็จะสะท้อนให้เราเห็น แล้วก็มีเรื่องของเกี่ยวกับกระจกอะไรแบบเนี้ยในพระไตรปิฎกอีกเยอะแยะมากมายแต่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหน คือให้ได้รู้ว่าเรากำลังจะทำอะไรส่องให้เราได้เห็น ตัวเราเอง วันนี้ก็เลยเอามาฝากว่าทุกๆเรื่องที่เราทำและมีภาพสะท้อนกลับทั้งความรู้สึกเราเอง ทั้งสิ่งที่คนอื่นทำกับเรา เราล้วนแต่มีส่วนกับเรื่องนั้นทั้งสิ้น แต่เฉพาะ ในอดีตกาล ปัจจุบันนี้ ก็ยังไม่ทราบจะเป็นวิบากจากของเก่าที่เคยทำหรือเปล่า ไม่รู้อันนี้อยู่ที่ว่าพิจารณาเราเองในแต่ละเรื่องนะเพราะว่ากฎแห่งกรรมเนี่ยแม้ไม่ยากทำอย่างไร ย่อมได้อย่างนั้น แต่ มันมีรายละเอียดเยอะตรงนี้นะหลักการง่ายๆทำอย่างไรย่อมได้อย่างนั้นแต่ในรายละเอียดจะเยอะแยะมากมายแตกต่างทำให้คนเนี่ยสงสัยงุนงงหรืออะไรก็ตามแต่ดังนั้นเจอลูกหลานสอบถามเถียง หรือกระทั่งด่าเนี่ยนะต้องบอกไปก่อนว่าล้วนเกิดจากการกระทำที่เราได้ทำไว้ไม่ทางตรงก็ทางอ้อมทั้งสิ้น ดังนั้น เราต้องรับผิดชอบผลของกรรมนั้นๆที่เราได้ทำ ไม่มี อยู่ดีๆจะมีใครมาด่าไม่มีขอบอก ไม่ว่าจะเป็นกรรมในปัจจุบันหรือกรรมในอดีตนี่คือผลที่เราทำ อย่างเช่นว่าพระธรรมกายโดนด่าเนี่ยพวกเราทุกคนเป็นลูกศิษย์ลูกหาโดนด่าด้วยกันหมดแสดงว่าเราไปช่วยทำอะไรกันสักอย่างหนึ่งหลวงพ่อทัตตะท่านสรุปไว้เออเนาะ ชาติก่อนเนี่ยกูคงไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ยโดนด่าขนาดนี้แล้วท่านก็หัวเราะ ทำแบบนี้บ้างเนาะหัวเราะให้ได้ถ้าเกิดมีใครมาด่าหรืออะไรเงี้ยจะได้เข้าใจแล้วก็ปรับปรุง พัฒนาเดินต่อไปข้างหน้าไม่ต้องไปสนใจคำที่เขาว่าถ้าถูกต้องตรงจริงเอามาพิจารณาแล้วก็แก้ไขไปก็เท่านั้นเอง นี่คือชีวิต นี่คือเส้นทางของนักสร้างบารมี ทำตัวเองให้เป็นกระจกส่องทั้งตัวเอง แล้วก็เป็นกระจกให้กับคนรอบข้างด้วย จะให้ดีๆก็คือว่า คนที่เราคบเนี่ยนะเขาก็จะคล้ายๆกับเรานี่แหละ ดังนั้นก็สร้างสังคมดีๆจากการกระทำที่ต้องบอกว่าเป็นการกระทำที่เมื่อกี้บอกไปแล้วนะเป็นกุศลกรรม ไม่เบียดเบียน ทั้งตัวเอง ทั้งผู้อื่นทั้งสองฝ่าย มีแต่ความสุข ให้ได้ปลื้มทั้งเช้ากลางวันเย็นค่ำจนถึงนอนไปแล้วฝันก็ขอให้ฝันดีแบบนี้นะถ้าทำแบบนี้ได้ใช้ได้แล้ว ทุกเรื่องมีผลหมดฝันก็มีผลจากสิ่งที่เราทำนั่นแหละว่า ในวันเนี่ยเราทำอะไรบ้าง มีเรื่องอะไร ค้างในใจบ้างบริหารร่างกายดีหรือเปล่า กินมากไปไหม นอนน้อยหรือเปล่า หรือว่า ทำงานหนักจนเกินไป ทุกอย่างมีผลหมดนะนะ ดังนั้น กาย ใจที่รวมกันเป็นหนึ่งกองที่เขาเรียกว่าขันธ์ห้าเนี่ยนะ มีผลกับ ชีวิต แล้วก็มีผลกับการที่จะชี้นำว่าเราเองจะเดินไปสู่เส้นทางที่ดีหรือไม่ดี แล้วก็ส่งผลว่าจะมีวิบากดีหรือไม่ดีไปในอนาคต ดังนั้นก็ พิจารณาเนาะทุกๆเรื่องทุกๆคนทุกๆเหตุการณ์ที่เราได้สัมผัสแล้วมีผลกระทบตีย้อนกลับมาเราเองได้ทำทั้งสิ้นแต่จะเป็นอะไรก็ตามแต่ยังไม่ทราบแล้วก็ถ้าเกิดลูกหลานสอบถามสงสัย แบบเนี้ย ก็พูดคุยกับเขาให้ดี ไม่ว่าจะเชิงบวกหรือเชิงลบเราเองล้วนมีผลทั้งสิ้น ทำให้ลูกหลานเคารพเราให้ได้ มีเหตุ มีผล ดีมากพอแล้วให้เขาอยู่ใกล้ๆเราแล้วรู้สึกว่ามีความสุข แฮปปี้เบิกบานถ้าเขาอยู่ใกล้เราแล้วเป็นแบบนั้นเชื่อเถอะ เขาไม่ด่าเราหรอกเขามีแต่แฮปปี้และอยู่ด้วย หลายๆคนนั่งสมาธิในโครงการกลั่นใจให้เป็นสุขแล้ว อารมณ์เย็นอารมณ์ดีขึ้น ลูกหลานแฮปปี้มากขึ้นครอบครัวก็อบอุ่นวันนี้ก็เลยเอามาฝากกันว่า ถ้าจะให้ตัวเองกระจกที่สะท้อนตัวเองเห็นได้ชัดมากแค่ไหน ขึ้นอยู่กับความเลื่อมใสของใจเราว่ามากแค่ไหน ใสมากเลื่อมมาก สะท้อนได้ชัด และมันจะเห็นตัวเองได้ตรงจริง ไม่เข้าข้างตัวเอง ทุกๆคนมีอคติ แล้วอคติเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นรัก โกรธ กลัวหรือโง่ก็ตามที ล้วนเกิดจากใจที่ขุ่นเพราะอำนาจกิเลส โลภโกรธหลงนี่แหละ มันจะทำให้เกิดอคติขึ้นมา เมื่อไหร่มีอคติ สังคมไหนมีอคติ สังคมนั้นแตกแยก ดังนั้นฝากไว้เนาะว่าทำยังไงให้บ้านเราเนี่ยลูกหลานใครที่อยู่ใกล้ คนที่อยู่รอบข้างไม่ว่าจะเด็กหรือผู้ใหญ่ มันสองทางเช่นเดียวกัน แล้วก็เดินไปด้วยกันให้ครอบครัวเรามีความสุข เอาพระพุทธศาสนาไปต่อได้ เอาประเทศชาติเดินต่อไปข้างหน้าให้ได้ แล้วก็ทำให้โลกทั้งโลกนะสงบสุขให้ได้ ด้วยเส้นทางในการทำใจหยุดทำใจนิ่ง เส้นทางนี้ทางเดียวจริงๆ ที่จะทำให้เราเข้าใจและเป็นกระจกสะท้อนตัวเองได้ชัดที่สุด ดังนั้นฝากเนาะ ช่วงนี้ถ้ามีเวลาชวนคนมานั่งธรรมะด้วยกัน โครงการกลั่นใจให้เป็นสุขฝึกง่ายๆเลย ใครก็ได้ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเคยฝึกสมาธิหรือเปล่า หรือ เคยฝึกสมาธิในสายไหนมา ไม่เป็นไร ฝึกได้เส้นทางนี้เปิดกว้างมาก สบายสบาย ลองกันดูเนาะ ไปชักชวน ทำหน้าที่กัลยาณมิตรกัน แล้วก็ สร้างโลกแก้วให้เกิดขึ้นด้วยหนึ่งสมอง สองมือ หนึ่งใจของเรา เท่านี้สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่นั่งฟังมาจนถึงตรงนี้นะ กำลังใจที่เป็นอย่างดี แล้วขอบคุณที่เป็นกระจกสะท้อนให้หลวงพี่ได้รับทราบว่าแบบ จะต้องปรับจะต้องอะไรบ้าง และอยากฟังเรื่องอะไรก็พิมพ์บอกมานะ เดี๋ยวจะมาเล่ามาเทศมาสอนให้ฟัง บรรยากาศสบายๆแบบนี้แหละ สอบถามกันมาได้ ก็สำหรับวันนี้พอสมควรแก่เวลา เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ ตั้งใจรับพรกันเนาะ ด้วยบุญกุศล ที่พวกเราได้ตั้งใจจะพัฒนาตน ให้เป็นคน ที่มีแต่ความสุข เป็นบุคคลตัวอย่าง ที่ยิ้มแย้มแจ่มใสได้ในทุกๆวัน มีแต่ความปลื้มในการใช้ชีวิต แล้วก็เลี้ยงชีพในทางที่ถูก ไม่ประพฤติ ผิดในทางที่อาจจะทำให้ตัวเราเองนั้น ประสบ ผลที่ไม่ค่อยจะดีนัก ให้ชีวิตของทุกๆท่านที่ตั้งใจฟังและตั้งใจปฏิบัติ มีแต่สุข มีแต่โชค เดินทางไปทางไหนก็ขอให้ปลอดภัยทั้งไปทั้งกลับ เป็นที่รักของมนุษย์และเทวาทั้งหลาย รู้แจ้งแทงตลอดทั้งทางโลกและทางธรรม หยิบจับอะไรก็ขอให้สำเร็จ สำเร็จ สำเร็จ สมหวัง สมปรารถนา ไปทุกภพทุกชาติ แล้วเมื่อไหร่ ตั้งใจจะประพฤติปฏิบัติธรรม ขอให้เข้าถึงพระธรรมกายภายใน ตามติดติดตามหลวงพ่อหลวงปู่คุณยาย ท่านไปได้โดยง่าย ทุกภพทุกชาติ ตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม จงทุกท่านทุกประการเทอญ ก่อนนอนก็อย่าลืมนั่งสมาธิแผ่เมตตากันเนาะแผ่เมตตาแล้วเดี๋ยวหลับเป็นสุข แล้วก็ ทำกฐินช่วงนี้เข้าพรรษาเก็บตังค์ทำเท่าไหร่แล้วก็ใส่กระปุกไว้ถึงเวลามาก็เอามาทำบุญที่วัดส่งโอนเงินมาหรือจะฝากใครมาก็ได้บุญต้องทำบ่อยๆ ทำทุกๆวันพระพุทธองค์ท่านบอกไว้ว่าถ้าเราไม่รีบยินดีในบุญ เราจะไปทำบาป ดังนั้นก็อยู่แต่ในบุญเนาะทำบุญให้ได้เป็นปกติขอเจริญพร
Recording stopped.
เคยไหมที่เรารักใครแล้วไม่ได้พบกัน เคยไหมคิดถึงทุกวันรอวันได้พบเจอ ถึงจะนานแสนนานตะวันจะอยู่แห่งไหนจะไกลแสนไกล แต่ใจถึงกัน ก็รู้พวกเราทุกคนรักพ่อหมดหัวใจ ก็รู้จะทำทุกทางทุกทางที่ทำได้ พ่อบอกอยู่เสมอ ให้เราอดทนกันไว้ทำดีทุกอย่าง อย่าหวั่นไหว แม้ว่าไม่ได้เห็นได้พบพ่อ เพียงข้อความก็เพียงพอ ดังรอยยิ้มให้กำลังใจ ลูกคอยติดตามทุกถ้อยคำพ่อฝากไว้ จะรวมเอาหัวใจเป็นหนึ่งเดียว ทุ่มเททั้งหัวใจยิ่งคิดถึงมากเท่าไร สวดมนต์อธิษฐานให้พ่อปลื้มใจ ให้ไกลหลายล้านจบ บอกเลยลูกยังไหว รวมกันเป็นหมื่นเป็นแสนบวกกันเป็นล้านใจ แม้ตะวันไกลใจไกลกัน ก็รู้พวกเราทุกคนรักพ่อหมดหัวใจ ก็รู้จะทำทุกทางทุกทางที่ทำได้ พ่อบอกอยู่เสมอ ให้เราอดทนกันไว้ทำดีทุกอย่าง อย่าหวั่นไหว แม้ว่าไม่ได้เห็นได้พบพ่อ เพียงข้อความก็เพียงพอ ดังรอยยิ้มให้กำลังใจ ลูกคอยติดตามทุกถ้อยคำพ่อฝากไว้ จะรวมเอาหัวใจเป็นหนึ่งเดียว ทุ่มเททั้งหัวใจยิ่งคิดถึงมากเท่าไร สวดมนต์อธิษฐานให้พ่อปลื้มใจ ให้ไกลหลายล้านจบ บอกเลยลูกยังไหว รวมกันเป็นหมื่นเป็นแสนบวกกันเป็นล้านใจ ทุ่มเททั้งหัวใจยิ่งคิดถึงมากเท่าไร สวดมนต์อธิษฐานให้พ่อปลื้มใจ ให้ไกลหลายล้านจบ บอกเลยลูกยังไหว รวมกันเป็นหมื่นเป็นแสนบวกกันเป็นล้านใจ แม้ตะวันไกลใจไกลกัน แม้ตะวันไกลใจไกล กัน แม้ว่าไม่ได้เห็นได้พบพ่อ ให้พ่อรู้ลูกยังรอ และรักพ่อ มากเพียงไหน